สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ครับ มาใส่ ปลาไหลครับนี่นี่บังลั่นแล้วก็ตุ้มครับนี่ ครับเหยื่อเฮา เป็นหอยเชอรี่ครับกับสิตีไข่ใส่น้ำครับ ตุ้มมาม่าสิบหลังครับ แล้วก็บังลั่นเก่าหลังครับ นี่แหละครับไม้เฮาใส่เหย้าไปน้ำคลองพี่น้องครับ ไปน้ำขังป้าอ้อยไปนี่แหละครับ ถ้าติดตามกันพี่น้องสิมันบ่ เดี๋ยวขอใส่ก่อนครับ ไป ตัดไปก่อน ตีไข่ใส่ก่อนพี่น้อง นี่ครับ ตีแล้วก็คนคนผสมให้เข้ากันครับ พอมีกินข้าวแน่ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เนี่ยนี่แหละครับใส่เข้านี่ ยัดลงไปครับ อ่า ใส่กันเลยครับ โอ้เดี๋ยวละ มาจะได้หอยเนื้อนี่เป็นเงี้ย ปักลงไปเลยพี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อยครับหลังนึง นี่นะครับประมาณนี้ให้กดกดน้ำครับพ่อยเกียนขึ้นมาหายใจกันมันเด็กเขา เดี๋ยวผมขอใส่ไปเรื่อยๆครับมื้อเช้าค่อยมายามน้ำกันครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวผม สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง ได้เวลาแล้วครับ ได้เวลามายามตุ่มปลาไหลกันแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมายามหลังสุดท้ายก่อนครับคอยโง่ก็ไป อ้อมไปหลังแรกครับ ตรงนี้มันเป็นท่าจอดเรือได้อย่างดีครับเลย มายามหลังสุดท้ายก่อน ไปครับเบิ้งครับ เป็นยังไงเนาะพี่น้อง แต่ในป่าไว้นี่ แฟนพวกครับคือพวกดอก ป่าอ้อยน้ำท่วมครับนี่ มาเมืองกันครับพี่น้องสิมันบ่โอ้ยบ่คือเด้อฮะคือเห็นโตอยู่น้ำมันใสๆครับพี่น้องมันแต่เหลืองๆมันอีหยังล่ะโอ้ยสุดยอดแล้วพี่น้องไม่หมานแล้วครับหมานแล้วจักตัวเนาะนี่เนาะแม่พี่น้องเหลืองหุยๆเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวบักงามเลยครับพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยครับเอาไปเบิ่งกันครับได้จักตัวเนี่ยโอ้ยพี่น้องครับเบิ่งครับสุดยอดแล้วครับนี่เหยื่อหอยจักตัวละสองหรือสามบุนี่หมดอุ้ยพี่น้องตัวงามเลยครับยอดแล้วเอาเท่เท่นะครับพี่น้องจักตัวเนาะสองเนาะสองหรือสาม
สองสอง
เออสองอุ้ยตัวงามเลยครับมันจะโดดตรงเลยเด้
เออ
สิโดดออกสามตัวนี่โอ
โอ้สามตัวครับโอ้้ย
ยงามงามพี่น้องสุดยอดเทถิ่มเลยมันละครับมันละเหยื่อหอยเฮาครับเหยื่อหอยสับแต่ว่าไปใส่อีกก็ได้อยู่อ่าที่เด็ดละครับเดี๋ยวยามมันต่อครับครับพี่น้องเมืองหลังที่สองกันครับโอ้หลังแรกกับมันละครับสามแต้มเลยเอ้าหลังนี้คือสงสัยล่มพัดหญ้าหลังนี้ครับโอ้หลังนี้บ่หมัน <laughs> บ่มีตัวครับหลังหนึ่งครับหลังที่สามอ่ามีแต้มครับหนึ่งแต้มครับตัวบ่ใหญ่ปานใดครับแต่ก็ถือว่าหมันอยู่พี่น้องหมันมาแล้วครับหมันมาอีกแล้วครับตัวหนึ่งก็งามๆนี่แหละครับใส่ไล่เลี่ยกันปุ๊บนี่แต้มแล้วครับข้างหลังนี่ครับพี่น้องลมแห้งๆเลยครับลมก็ได้นะรุ่นหลังนี้กันมีตัวบ่หลังนี้บ่มีตัวครับหลังนี้เฝ้าแล้ว มาเมืองหลังนี้อีกครับใส่มันจ่อๆกันนี่ละ คนละฟังคันแท่หน้า มีบ่ โอ้น้ำไหหน้าบ่ค่อยหมานบันได บ่มีตัวครับพี่น้อง ใส่บ่เลยครับ มาครับหลังนี้ครับพี่น้องมึงมึง ให้ในพัน แซมมึงครับ
เอ้ยเบาแวนแวนอยู่
<laughs> โอ้ใส่ให้หน้านี่บ่หมานครับพี่น้องสู่ ปลาไหวบ่ได้ อ่าปันบังลั่นพี่น้องมานบ่ คือเบาๆ ถือร้อง เหลี่ยมๆ โอ้น้ำ
อย่า
ไม่มันแมนๆสิ เปรียบหอย
อืม อืม
โอ้ยบ่ถึง หลังนี้บ่ถือครับพี่น้อง บ่ถือกันหรอวะหลัง
เบาๆ
บ่ถือครับ ไป หลังนี้มั้งเป็นได้ โอ้ยบ่หมานดอกน้ำไหหน้านี่ <laughs> ในไหหน้าบ่ถือครับพี่น้อง หลังนี้อีกหลังหนึงครับ ไอ้หน้าบ่มีปลาไหลบ่ มีรุ่นมีรุ่นหลังนี่ เอ้ามีตัวมีตัว อีกแล้วอีกแล้ว แต่ว่าสิเป็นตัวน้อยข้างในบุนี่พี่น้อง ว่างคนนั่นเออ มีแล้วมีแล้ว นั่นครับ หนึ่ง อุ้ยตัวงามตัวนี้มันมีอีกดิ
เบิ่งให้ทั่วเบิ่งให้ทั่ว
ตัวเดียวครับ แต้มหนึ่ง
ทั้งพุ่นอีกมันวะ
ไหน งาน ไปครับยัดไปเรื่อยพี่น้อง กดปิดไปน้ำในแม่ หลุดหลังนี่พี่น้อง โอ้ตัวเบาเถอะ ผมมีตัวครับ ลูกหมาหลังนี่ พี่น้อง นี่บ่ได้ใส่ หลงมองแล้วพี่น้อง นี่มันหมุนน้อยเนาะ
แม่นบ่ล่ะ
เอ๊ะว่ามันได้ใส่อยู่นะ พี่น้องเห็นแล้วครับ ยางตะเลิด สวดสวดสวดอยู่สวดอยู่ สวดอยู่ แต้มสองแต้มครับนี่ สองแต้มสองแต้มมาอีกแล้วครับ โอ้เหี้ยหอยเฮาได้การอยู่พี่น้อง แต้มน้อยๆครับนี่นี่เมืองเมืองครับ อ่ะเท่เท่ ครับ มับ สองครับสองสี่โอ้หมันหมันครับ หลังสุดท้ายครับ ตุ่มหลังสุดท้ายแต่ว่ารอบเขายังเหลืออีกหาหลังอยู่ด้วยพี่น้อง นี่บ่ โอ้บนหลังนี่บ่มีครับ แม่งกับเตาตัวหนึ่ง <laughs> กับหอย พี่น้องออกมาทั้งตาอ้อยแล้วครับ พยายามบังลั่นเขาอีกอีกหาหลัง หนึ่งสอง สามสี่ห้าหาหลังครับหาหลังสุดท้าย มันบ่ นี่ครับ ไปไปนี่ คือบ่ตึกบ่ตัก บ่มีตัวหรอกครับพี่น้อง บ่ถือครับหลังนี่ หลังนึงครับ บ่หมานอีกแล้วพี่น้อง <laughs> บ่คือครับ บ่ถือครับสองหลังละ
<laughs> เอ้ย ไปถือที่สวนพุ่นเด้ พระอ้อย
อ่ะไปเบิ่งอีกสามหลังก็ใช่พี่น้อง นี่ครับหลังนี้เรารีวิวหมู่บ้านนี่ ตอนใส่ครับทายพี่น้องเบื้องหลังนี่แหละครับ เบิ่งเบิ่งสิมานบ่
หนักบ่หนักบ่
นักสนามเหรอวันนี้ โอ้ยเงียบ บ่ถือหรอกครับ โอ้ส่วนนี้บ่คือเลยน้ำคลองนี่ สู่ป้าอ้อยน้ำพุ่นบ่ได้ครับ ไปอีกสองหลัง
ไป
เดี๋ยวเนาะหลังนี้เนาะ บ่ถือให้ในบ่ทางนี้ บ่ตึกบ่ตัก บ่คือดอกบ่มีอีกแล้ว พี่น้องหลังสุดท้ายแล้วเด้อ บ่มาไหนเนี่ยบ่หลังสุดท้ายแล้วนี่ จ่อยจัด <laughs> โอ้บางล่างสนใส่สารสนนี่บ่ถือเลยพี่น้องสนสนน้ำคล้องนี่ สู่ฟังทางป่าอ้อยคุณบ่ได้ครับ ส่วนทางพูนนี่ถือดีอยู่ครับ
อืม
เอามาสรุปให้พี่น้องมึง นี่ครับ ปลาไหลเฮา ถือว่าหมานอยู่ครับ มา ไก่ไก่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเนี่ย
นี่ครับ สุดยอดแล้วครับถึงน้อยถึงใหญ่ เห็นบ่ล่ะเออ
ถือว่าโอ้ พอได้กินหลับ พอได้แบ่งกันกินครับ สำหรับคลิปนี้ครับ คลิปหาปลาไหล ถือว่าได้พอได้อยู่ได้กิน ฝากพี่น้องกด ไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ไปหา คลิปหน้านี่หาหยังก็รอติดตามครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ